สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆ เรื่องการปลดล็อกปลูกกัญชานะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็ไปฟังกันนะครับว่า พอถึงวันที่ เก้า แล้วเราสามารถ ทำอะไรได้บ้างนะครับ เกี่ยวกับ พืชกัญชานะครับ ก็ขอแยกเป็นข้อๆนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ให้เฉพาะตัวสารสกัดนะครับของกัญชงและกัญชานะครับก็เป็นพืชสกุลแคนนาบิสนะครับ ให้เฉพาะสารสกัดเท่านั้นนะครับที่ เป็นสารเสพติดทางกฎหมายนะครับ หมายความว่ากัญชงและกัญชานะครับที่เราปลูกนะครับสามารถปลูกได้นะครับ แต่เราทำเป็นสารสกัด ไม่ได้นะครับเพราะจะเป็นเรื่องการผิดกฎหมายอยู่นะครับ ข้อสองนะครับหลังจากวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ กัญชาและกัญชงก็จะถือว่าไม่ใช่เป็นทรัพย์สินที่ ผิดกฎหมายอีกต่อไปนะครับสามารถถือครองได้นะครับ ข้อสามนะครับ คดีความต่างๆนะครับที่ถูกจับกุมโดยตำรวจนะครับที่เป็นคดีของกัญชานะครับ ที่แม้จะเกิดก่อนวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็จะถือว่าไม่มีความผิดนะครับ ก็จะมีผลให้ มีการยกเลิกการฟ้องร้องและการคุมขังนะครับ ข้อสี่นะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับการปลูกกัญชากัญชงนะครับจะไม่มีความผิด ทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ต้องย้ำอีกทีนึงครับยกเว้นสารสกัดจากกัญชานะครับซึ่งจะมีความผิดตามกฎหมายอยู่นะครับ การปลูกการครอบครองการจำหน่ายหรือการเสพ พืชกัญชากัญชงนะครับที่ไม่ใช่สารสกัดนะครับ ถ้าอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะมีการประกันตัวหรือการฟ้องร้องหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะถือว่าหลุดพ้น คดีแล้วก็ต้องคืนหลักทรัพย์ การประกันนะครับ แต่ก็ยังมีข้อที่ควรคำนึงถึงนะครับ ก็คือการแปรรูปกัญชานะครับ ซึ่งการจะนำกัญชาไปทำเป็นอาหาร หรือทำไปเป็นน้ำ สมุนไพรต่างๆนะครับ ก็ยังมีข้อควบคุมในเรื่องของ กฎหมายของอาหารและยาคุ้มครองอยู่นะครับดังนั้นการจะแปรรูปต่างๆนะครับ เราก็ต้องไปดูข้อกฎหมายและต้องทำการขออนุญาต เพื่อจัดจำหน่ายอย่างถูกต้องนะครับ ส่วนการปลูกใช้ในครัวเรือนนะครับหรือการจัดจำหน่าย จ่ายแจกนี้ก็ไม่มีความผิดใดๆแล้วนะครับก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับการปลดล็อกกฎหมายกัญชานะครับ ซึ่งประชาชนทั่วไปอย่างเราๆนะครับก็สามารถปลูกได้นะครับนับตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็เป็นความคืบหน้าและการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของ วงการพืชสมุนไพรของไทยนะครับ ก็ใดๆก็ตามนะครับ ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็จริงแต่เราก็ต้องศึกษาการใช้ การบริโภคการสูบการเสพให้ดีด้วยนะครับ เพราะไม่มีอะไรเป็นยาวิเศษทั้งนั้นนะครับหากเราใช้ไม่ถูกต้อง ก็จะมีโทษกับเราได้นะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะครับ เช่นเคยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อคิดเห็นมีข้อติติงข้อแนะนำความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันก็พูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ